New Honda City Hatchback ตัว e:HEV SV เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนไม่ได้ change เขาราคา แปดสี่เก้า ใช่ไหมครั้งนี้ในคันนี้ เจ็ดเก้าเก้านะลงมา ห้าหมื่น ด้วย และคันนี้ถูกกว่าตัว อาร์ เอส เจ็ดหมื่น บาท ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่าย ทะลุ เจ็ดแสน มานิดเดียวเอง คุณได้รถไฮบริดที่ เฮ้ย มันน่าสนใจจริง จุดที่เขาเปลี่ยนจากตัว City เดิม ด้านข้างผู้ชมตัวล้อ SV เป็นไง ด้านหลังของตัว SV เนี่ยจะมาดีไซน์แบบนี้กล้องมุมหลังที่เขาบอกว่าเขาปรับรายละเอียดของจอให้มันชัดมากขึ้น ความน่าสนใจของตัว e:HEV SV ตัวเม็ดพิกเซลจากเดิมประมาณ สองแสน กว่า ตอนนี้เป็น สิบหก ล้าน มันเนียนขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะ ดูดิ เฉพาะ e:HEV เนี่ยคุณจะได้เบรกมือไฟฟ้ากระจกไม่มีแล้วนะ อาร์ เอส มี ในความเป็นตัว SV เนี่ยนะครับคุณก็ยังได้แจมตัวโมดูโลนิดหนึ่งเนี่ยเขามีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ อาร์ เอส นะฮะ output แรงม้าสูงสุดเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า จากมอเตอร์นะส่วนแรงบิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะผมถือว่ามันคุ้มค่ามากขึ้นในคนที่แบบอยากจะเล่นตัว City Hatchback เนาะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ เปิดตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว New Honda City Hatchback นะครับที่เขามีทั้งขุมพลัง Turbo และขุมพลัง e:HEV เหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญเลยคือเขามีรุ่นย่อยใหม่มานะครับเป็นตัว SV e:HEV ด้านหลังผมเลย ราคาตัวนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ย่อมเยากับตัว e:HEV อาร์ เอส มาด้วยนะต้องบอกก่อนว่าตัว e:HEV อาร์ เอส เนี่ยก่อนไม่ได้ change เขาราคา แปดสี่เก้า ใช่ไหมครั้งนี้ในคันนี้ เจ็ดเก้าเก้านะลงมา ห้าหมื่น ด้วย และคันนี้ถูกกว่าตัว อาร์ เอส นะฮะ เจ็ดหมื่น บาทเลยเอาเป็นว่าคันจริงนะครับภายนอกภายในเนี่ยมันมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากใช้ขุมพลัง e:HEV แล้วก็ราคาย่อมเยาแบบ เจ็ดแสน ต้นๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์แล้วเขาดีกว่ารถ อี วี ขนาดไหนเราพาไปเจาะลึกกันด้วยก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเรามาดูรีวิวคันจริงนะครับ New Honda City Hatchback นะฮะตัว e:HEV SV เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับ ก็อย่างที่บอกผู้ชมจริง ๆ แล้วเนี่ยขุมพลัง e:HEV Honda เนี่ยอาจจะไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย e:HEV เนี่ยใน Honda เนี่ยมีทุก line-up เลยนะ City Civic เอช อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี หรือล่าสุดก็ Accord นะครับซึ่งใครที่ใช้อยู่ก็รู้กันดีแล้วว่าเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจ โดยที่เราแบบเราไม่ต้อง make กันเลยนะครับ ครั้งนี้นะครับ New Honda City Hatchback เนี่ยเขาเปิดตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะมีการปรับนะเรื่องของรายละเอียดดีไซน์ด้านหน้าด้านในปรับออปชันนะฮะอย่างตัวเทอร์โบเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครั้งเนี่ย Sensing ให้มาครบหมดแล้ว แต่ก็ยังขาดเรื่องของระบบตัว low speed following นะฮะก็คือคุณจะได้เฉพาะตัว e:HEV ก็คือตัวขุมพลังไฮบริดนั่นเองนะตัวเทอร์โบยังไม่ได้มีตัวระบบตัว Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go แต่มี Adaptive Cruise Control มาให้ต้องพูดอย่างนี้ และที่เหลือคือให้มาครบหมด นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมกับการ Minor Change เลยก็คือตัว e:HEV SV คันนี้นะครับเป็นขุมพลัง e:HEV ที่ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่าย ทะลุ เจ็ดแสน มานิดเดียวเอง คุณได้รถไฮบริดที่เฮ้ยมันน่าสนใจจริง ก่อนจะเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมิติตัวถัง Dimension คัน SV คันนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคันนี้เนาะความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดมิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้ามิลลิเมตรความจุถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตร ทั้งตัวเทอร์โบทั้งตัว e:HEV นะครับอ่ะครั้งนี้เรามาดูเจาะลึกกันดีกว่าสำหรับคนที่เฮ้ยพี่โค้กและ SV e:HEV เนี่ยมีอะไรให้บ้างดีไซน์เป็นไงป่ะดูกัน ฝากระโปรงผู้ชมนะครับคุณจะได้ตัว City Hatchback ที่ฝากระโปรงเนี่ยเหมือนเดิมอันนี้เป็นสีขาวด้วยเป็นสีขาวอ่าขาวมุกด้วยแล้วก็จุดที่เขาเปลี่ยนจากตัว City เดิมเนี่ยคือชิ้นตรงนี้เลยนี่เล็กลงก่อนหน้าเนี่ยไอชิ้นอย่างเงี้ยใหญ่มากใหญ่จนไปทับตัว Honda เลยเนี่ยครั้งเนี้ยเล็กลงแล้วก็ชิ้นนู้นเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์ เป็นลวดลายแบบสามมิติแบบนี้นะครับถ้าดูด้านข้างเนี่ยมันจะแบบเว้าๆเข้าไป นะครับโลโก้ H Mark สีฟ้านะครับแล้วก็ badge อาร์ เอส ไม่มีเพราะเขาคือ SV ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะเหมือนตัวเทอร์โบเลยคือไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วก็จะเป็นเบ้าแบบนี้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติน่าเสียดายนิดนึงนะครับ เจ็ดแสนกว่าบาทเนาะแล้วก็ด้านบนเป็นไฟ daylight กับไฟนะฮะตัวไฟทั้งหมดของเขา เพราะฉะนั้นไฟหน้าเหมือนเดิมชิ้นด้านล่างตรงนี้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ชิ้นตรงเนี้ยเปลี่ยนแต่ไฟตัดหมอกก็ยังไม่เพิ่มมาให้จะมีเฉพาะ อาร์ เอส นะฮะแล้วก็ลิ้นด้านล่างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถในขณะที่ อาร์ เอส เนี่ยจะยืดออกมา เป็นงานคาร์บอนเพราะฉะนั้นชิ้นตรงเนี้ยมันทำให้หน้าตามันเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะถ้าเกิดคุณมีงบประมาณถึง อาร์ เอส คุณไปเล่น อาร์ เอส มันก็เต็มแหละการตกแต่งแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า อาร์ เอส อย่างคันเนี้ย มันดูแต่งเต็มไปมันดูสปอร์ตไปบางทีผู้ใหญ่แบบใช้แล้วเขินไงเราไม่ได้วัยรุ่นขนาดนั้น SV ก็ตอบโจทย์เพราะขุมพลังเดียวกันช่วงล่างเดียวกันนะการขับขี่ต่างๆแทบจะเหมือนกันหมดเลยนี่คือด้านหน้านะครับที่เป็นแบบนี้ด้านข้างผู้ชมตัวล้อ SV เป็นไงล้อขนาด หนึ่งแปดห้า หกศูนย์ อาร์ สิบหก นะฮะแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยตัว e:HEV นะทั้งตัว SV และ อาร์ เอส เนี่ยได้สี่ล้อ นะช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Torsion Beam นะครับการกรุภายในนี่ คลุมมาแค่นี้นี่เหมือนเดิมนะครับปล่อยเปลือยข้างในนิดนึง นะเส้นสายด้านข้างตรงนี้ชัดเจนแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมชิ้นสีดำนะครับกระจกก็ใหญ่ๆแบบนี้มือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับ ล็อกรถปลดล็อกได้นะครับ blind spot ไม่มีอยู่แล้วเนาะส่วนด้านข้างเนี่ย side skirt เนี่ยก็จะเรียบๆลงมาหน่อยเห็นป่ะเรียบๆลงมาหน่อยส่วนล้อด้านหลัง ดิสเบรกสี่ล้อนะครับพร้อมกับตัวลวดลายแบบนี้และก็เหมือนเดิมคือกรุเนี่ยยังปล่อยเปลือยๆอยู่ในความเป็นตัว City นะฮะด้านหลังมีตัวเสาอากาศ shark fin นะครับมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกด้วยสามมีกระจกด้านหลังมีไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝนโลโก้ H Mark สีฟ้ามีมาให้ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ badge e:HEV ด้านหลังของตัว SV เนี่ยจะมาดีไซน์แบบนี้ นี่พี่เตยพี่เตยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรียบๆนิดนึงปลายท่อออกขวา นะครับด้านหลังของตัว ฝาท้ายเป็นไง มีไฟส่องสว่างมาให้หนึ่งตำแหน่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ ยกขึ้นมา กล้องมุมหลังที่เขาบอกว่าเขาปรับรายละเอียดของจอให้มันชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ภายในเป็นไงตัว SV เดี๋ยวผมจะ insert RS ให้ดูแทรกด้วยนะแผงประตูนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีขาวตรงนี้เป็นพลาสติกกระจกลงไฟฟ้าสี่บานตรงนี้เป็นออโต้นะครับตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกมองข้างแล้วก็ล็อกรถปลดล็อกอันนี้เหมือนปกติ ในขณะที่ตัว RS เนี่ยจะเป็นแบบสีแดง เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นทรงเดียวกันแต่อันนี้เป็นสีขาวจะไม่มี Alcantara แล้วนะจะเป็น stitching สีขาว trim สีขาวอันนี้คือตัว SV นะเบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งอยู่ตรงนี้ นะตัวที่เปิดฝาถังน้ำมันกับฝากระโปรงอยู่ตรงนี้พวงมาลัยเป็นสามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดนะครับแล้วก็ตะเข็บสีขาวความน่าสนใจของตัว e:HEV SV คือ คุณได้ทุกอย่างเหมือนตัว RS นะครับก็คือเนี่ยเปิดระบบดิ จอ ที เอฟ ที เนี่ยเป็นแบบเจ็ดนิ้วนะฮะดิจิตอลผมว่าเนี่ยเนียนขึ้น ไม่รู้เขาเปลี่ยนซัพพลายเออร์เปล่านะเออแต่รู้สึกว่ามันเนียนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นเข็มจอกลางแปดนิ้วเท่าเดิมแต่เรื่องของความคมชัดและรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าตัวเม็ดพิกเซลจากเดิมประมาณ สองแสน กว่าตอนนี้เป็น สิบหก ล้านเพราะฉะนั้นมันเนียนขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะดูดิ เฮ้ยเนียนขึ้นนะคุณดู frame rate ดิเห็นป่ะ เดิมเนี่ยผมจะบอกเลยว่าจอ City เนี่ยโอ้โหโคตรหน่วงเลยอันนี้ดีขึ้นจริง เนี่ยคุณดูเห็นป่ะความตามนิ้วแล้วก็นอกจากจอจะ touch screen ดีขึ้นแล้วมันทำให้กล้องเนี่ยชัดขึ้นจริงหรือเปล่าเข้าเกียร์ R ไอ้กระพริบเนี่ยไม่ไม่ต้องแปลกมันอยู่ในสตูดิโอมันเป็นไฟสปอตไลท์ถามว่าชัดขึ้นไหมมันชัดขึ้นนะคือก่อนหน้ามาที่เชนมันเป็นวุ้นมากไงอันนี้มันชัดขึ้นนะครับพูดงั้นเถอะแล้วก็ด้านล่างแอร์โซนเดียวนะครับ ปรับรายละเอียดได้นะฮะด้านล่างตรงนี้ ยู เอส บี Type A สอง Power Outlet หนึ่ง ที่วางของเหมือนเดิม layout ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากเดิมเลย นะคันเกียร์ก้านสั้นแบบนี้นะฮะมีโหมด Eco มีโหมด ตำแหน่ง B ตำแหน่ง D เฉพาะ e:HEV เนี่ยคุณจะได้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold SV ก็ได้นะไม่ใช่เฉพาะแค่ RS นะครับแล้วก็ด้านบน เป็นพลาสติกพลาสติกตรงนี้เป็นงานหนังสังเคราะห์เกจด้านหน้า ไม่ soft กระจกหลังตัดแสงออโต้มีไหมไม่มี ซึ่ง อาร์ เอส ก็ไม่มี แล้วก็การบุภายในเนี่ย ถ้าไม่ใช่ อาร์ เอส มันจะเป็นสีสว่าง อาร์ เอส เป็นสีดำหมด กระจกไม่มีแล้วนะ อาร์ เอส มี คนขับล่ะ มีกระจก แต่ไม่มีไฟ ไฟส่องสว่างก็เป็นแบบนี้ เอาจริงเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ นั่งสบายแล้วก็รู้สึกว่ามันโปร่งดี มันเป็นจุดเด่นของความเป็นรถ City Hatchback อะในความเป็นตัว SV เนี่ยนะครับ คุณก็ยังได้ตัวนี้นะ แอร์หลัง แล้วก็ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็พื้นตรงเนี้ยนั่งสบายมาก แล้วก็ความเป็นเบาะนะฮะของตัว City Hatchback เนี่ย คุณจะได้เบาะ Ultra Seat ที่มันปรับพับแบบนี้ แล้วมันก็เรียบ หรือถ้าเกิดคุณอยากวางของเยอะขึ้น คุณยก คุณก็ห้อยได้แบบนี้เลย แล้วคุณจะสามารถวางของได้เยอะขึ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเอาลงเนี่ย คุณดึงเหล็กขึ้น แล้วคุณก็ปล่อย มันก็จะเป็นเบาะเหมือนเดิมนะ แล้วพื้นจะเรียบ นี่คือจุดเด่นของตัว Honda City Hatchback ที่เขามีมานานแล้วแหละ ไม่ได้เพิ่งมีนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยมาตรฐานคันนี้ดีกว่านะฮะ SV เนี่ยคุณจะได้ Airbag สี่ ลูก เอ บี เอส อี บี ดี Traction Honda Sensing นะครับ Adaptive Cruise Control with Low Speed นะฮะ Lane Keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับนะ แล้วก็เรื่องของตัวระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะฮะ ระบบไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้ครบทั้งหมด ส่วนขุมพลังเนี่ยยังมาพร้อมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรกับมอเตอร์ สอง ตัวนะฮะ output แรงม้าสูงสุดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า จากมอเตอร์นะ ส่วนแรงบิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมันก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเทอร์โบคุณอาจจะได้เรื่องกลางเรื่องปลายที่ไหลกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเราพามาชมกัน แล้วเดี๋ยวเรา recap เรื่องราคากันหน่อยอันนี้เป็นตัวรุ่นย่อยใหม่ที่บอกเป็น e:HEV SV เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งตัว อาร์ เอส เนี่ยนะฮะคุณจะได้ตัวอาการตกแต่งที่มันจัดเต็มมากขึ้น แล้วก็ราคาเนี่ยถูกลงมานะจาก แปดสี่เก้า เป็น เจ็ดเก้าเก้า นะครับ นี่เราแจมตัวแจมตัวโมดูโลนิดหนึ่งเนี่ยเขามีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ อาร์ เอส นะฮะคุณจะแต่งตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้ หรือตัวลายล้อหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมขึ้นเทคให้ดูว่ามันมี list อะไรบ้าง เพราะจริงๆล้อตัวโมดูโลสวย side skirt ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับตรงนี้ก็ของแต่ง นี่ก็ของแต่ง นี่ก็ของแต่งนะฮะมีไอ้ตรงนี้ด้วยนี่ไม่ใช่ม่านใส่เข้าไปนะ คือแปะเข้าไปแบบเนี้ยเออเนี่ยดี แล้วก็ที่แปะเข้าไปหลังเบาะเนี่ยมันทำให้เบาะเนี่ยมันดูแข็งแรงมากขึ้น วางของแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเบาะมันไม่ได้รับ damage แน่นอนนะครับนี่คือชุดแต่งโมดูโลซึ่งมันสามารถแยกซื้อได้ ตรงนี้ก็เป็นของแต่งเนี่ยนี่ก็เพิ่มเติมเข้ามาอ่ะประมาณนี้และนี่ฝั่งนี้คือตัวเทอร์โบที่เมื่อกี้เราถ่ายให้ดูกันนะผมถือว่ามันคุ้มค่ามากขึ้นในคนที่แบบอยากจะเล่นตัว City Hatchback เนาะเทอร์โบก็ได้ Sensing ครบนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่เป็น e:HEV SV นะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หรือถ้าเกิดคุณงบประมาณถึง อาร์ เอส ไปเลยนะ เจ็ดเก้าเก้า นะราคาย่อมเยาลงกว่าเดิม ห้าหมื่น บาทเลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย และนี่คือทั้งหมดของ New Honda City Hatchback ทั้ง Turbo และ e:HEV ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ